ฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นป่วนสภาหรือคนบ้า ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรงก่อติดทุกประเด็นร้อน วันเสาร์นี้เราจัดกันแบบสดๆอยู่กับจีรายุห่วงทรัพย์ โฉ หน้าด่าใจแท้เหลาหลังจากโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกสลิ่มหน้ากากขาวโผล่ออกมาให้เห็นกันชัดๆเมื่อตัวบิ๊กขัดขากันเองเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเกิดการแย่งชิงตำแหน่งแกนนำม็อบซะอย่างนั้นถึงขั้นประกาศกลางเฟซบุ๊กขอยกเลิกการชุมนุมไว้ชั่วคราวแต่ไม่ทันข้ามคืนก็จุติกลุ่มใหม่หน้ากากหนุมานโผล่ออกมาเป็นตัวตลกของสังคมออนไลน์ วี ฟอร์ Thailand ทนไม่ได้รีบกลับลำออกมาประกาศจุดยืนรวมพลชุมนุมอีกครั้งบทสรุปสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยครับพี่น้อง ทุกประเด็นฮอตพร้อมจอกก่อติดวันนี้กับดับเครื่องชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการดับเครื่องชนคืนวันนี้คืนวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกท่านผู้ชมครับยี่สิบนาฬิกาแบบนี้พบกับผมเป็นประจำนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปพบปะกับผู้นำหลายคนนะครับแล้วก็เดินทางไปประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ส่วนหนึ่งครับไปดูเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่งแน่นอนครับถามทางด้านของกงสุลญี่ปุ่นที่นครโอซาก้าแล้วก็อีกหลากหลายท่านนะฮะโดยเฉพาะสำนักงานส่งเสริมด้านของอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ที่ประจำการอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะก็ตอบตรงกันครับบอกว่าวันนี้ญี่ปุ่นเดินทางไกลหมายความว่าห่างจากประเทศไทยประมาณหกสิบปีนะฮะ ท่านผู้ชมครับปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ขออภัยครับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รัฐบาลญี่ปุ่นในยุคนั้นทำเรือรบบริษัทมิตซูบิชินะฮะผลิตเรือบัลเริ่มเทิ่มเลยทีเดียว หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นถูกทิ้งบอมที่นางาซากิและฮิโรชิมาก็ปรากฏว่าอเมริกันก็เข้ายึดครองญี่ปุ่นครับแล้วก็จัดระเบียบประเทศใหม่หมด ตั้งแต่นั้นมาท่านผู้ชมครับสอง หนึ่งพัน โทษครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปีนี้ สองพันสิบสาม บวกลบคูณหารแล้วตกประมาณสักหกสิบกว่าปี ญี่ปุ่นพัฒนาไปไกลครับ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ความสนใจทางด้านการเมืองนั้นแตกต่างจากไทยอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับประชาธิปไตยของญี่ปุ่นนั้น ผมเผอิญไปที่เมืองโอซาก้าท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าเขากำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าระดับท้องถิ่นของเขานะครับ ผมเนี่ยขับรถไปบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะไม่มีเลยครับที่จะเห็นป้ายโฆษณาหาเสียงการเมืองเหมือนประเทศไทยครับเขาใช้วิธีการอะไรรู้ไหมครับใช้รถหาเสียงครับลักษณะคล้ายบ้านเราแต่ว่ารถเขาดีกว่าเราและก็ขึ้นไปข้างบนครับเสียงก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายท่านผู้ชมครับก็ยืนพูดไปครับก็หัวเข้าใจว่าสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนดิฉันก็มาวันนั้นเนี่ยเป็นผู้สมัครผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าเป็นพรรคการเมืองหนึ่งในระดับท้องถิ่นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปเป็นระดับชาติผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าประเทศมันต้องพัฒนานะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยถึงเวลาก็เลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งมาเป็นฝ่ายค้านบ้างฝ่ายรัฐบาลบ้างก็ว่ากันไปอย่างต่อเนื่องครับไม่ใช่พอเป็นรัฐบาลทำงานได้ปีครึ่งสองปีพวกก็จะปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้ผมกด เอส เอ็ม เอส ดูในโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยนะ เห็นข้อความหนึ่งครับน่าสนใจก็คือเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารในประเทศอียิปต์ อียิปต์เนี่ยนะเป็นเมืองประชาธิปไตยนะครับมีระบบการเลือกตั้งมีรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน มีพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งออกมาประท้วงซึ่งแน่นอนครับเป็นโลกเสรีนิยมเนี่ยสามารถประท้วงได้ แต่หลังจากนั้นทหารก็ออกมาปฏิวัติ เขาบอกว่าจำลองเหตุการณ์เป๊ะเลยนะครับกับ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ในประเทศไทย คุณสนธิลิ้มทองกุลออกมาประท้วงจัดรายการเมืองไทยวันนี้อะไรกันต่างๆนานาเนี่ยนะ จากนั้นพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินชื่อเดียวกันเป๊ะเนี่ยนะฮะแต่ต่างกันตรงมีบ้างแค่นั้นเองก็ออกมาปฏิวัติรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า แต่ท่านผู้ชมครับ เอส เอ็ม เอส ที่ผม ดูเนี่ยนะปรากฏว่าเขาบอกว่าฝ่ายต่อต้านคณะปฏิวัติเนี่ยได้ระดมยิง ต่อสู้กับทหารอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็หมายความว่าคนที่เขาเลือกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีของอียิปต์เนี่ยนะฮะ เกินครึ่งประเทศจนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโมเดลเดียวกับพรรคเพื่อไทยเป๊ะเลยท่านผู้ชมครับ จากนั้นเนี่ยก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามต่อต้าน เอาละถ้ายกโมเดลมาอยู่ในประเทศไทยอาจจะเป็นพวกวีฟอสหน้ากากขาวหน้ากากหนุมานหน้ากากลิงอะไรของเขาเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วก็เหมือนเรียกแขกเชิญทหารออกมาปฏิวัติแต่ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า นะครับที่มีคนบางกลุ่มซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจัดตั้งหรือไม่อย่างไร เอาดอกกุหลาบไปเสียบที่ปลายกระบอกปืนรถถังท่านจำได้ใช่ไหมฮะ ผ่านมาไม่กี่ปีท่านผู้ชมครับปรากฏว่าพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ผู้นำปฏิวัติรัฐประหารยิ่งใหญ่มาก กับวลีเด็ดวลีดังครับโปรดฟังอีกครั้ง แต่วันนี้เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ ต้านทานกับระบอบประชาธิปไตยมิได้ครับสุดท้ายก็มาลงเลือกตั้งแล้วก็เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ถือว่าเป็นการเดินตามระบอบประชาธิปไตยครับท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่กลุ่มหน้ากากขาวหรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยซึ่งมีได้ครับเป็นสิทธิเสรีภาพ แต่ผมอยากจะเตือนสติท่านไว้นะครับว่าถ้าท่านทำเพื่อมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่น เรียกแขก ตั้งแล้วกลุ่มหน้ากากขาวไปแล้วก็เจ๊งกระบงไม่ไหวจะเปลี่ยนเป็นหนุมานจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะสุดท้ายปลายทางท่านต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับ ขณะเดียวกันครับเรื่องของการเมืองวันนี้ก็มีการเสี่ยมกันระหว่างภายในรัฐบาลครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊งไอติมหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะ ผมว่าเป็นเรื่องตลก ในสมัยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะแก๊งไอติมก็เกิดขึ้นครับแต่เขาบริหารราชการแผ่นดินเราก็ปล่อยเขาบริหารไปสุดท้ายเขายุบสภาเลือกตั้งใหม่สามกรกฎาคมห้าสี่พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็น แก๊งไอติมในพรรคเพื่อไทยผมบอกเลยนะครับผมเป็นสสพรรคเพื่อไทย อยู่มาเนี่ยนะครับไม่เห็นมีความขัดแย้งครับมีแค่ความคิดคนเราไม่ตรงกันบ้าง คนเป็นพันคนเป็นล้านในพรรคมีสสเกือบสามร้อย มีคณะกรรมการบริหารพรรคมีผู้ปฏิบัติงานการเมืองจะให้มันใส่เสื้อสีเดียวกันเหมือนผมอย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้ครับหรือจะให้มันใส่แว่นตาสีแบบผมทุกคนเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันครับ การกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าการบริหารงานให้กับประชาชนนี้เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกันที่จะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับฉบับวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมก็ขี้เกียจจะไปยุ่งวุ่นวายเนี่ยนะ เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะตื่นเต้นนะครับแต่ว่าการไปโพสต์เรื่องของแก๊งไอติมจะชอบหรือไม่ฝ่ายตรงข้ามจะเอาไปขยี้อีกหรือไม่ก็สุดท้ายแล้วแต่นะแต่ผมยืนยันชัดเจนครับว่าพรรคเพื่อไทยยังยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะภาพเก่าที่เห็นคุณเฉลิมยืนคุยกับท่านนายกทักษิณเนี่ยนะผมบอกได้เลยท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เป็นการตำหนิถ้าท่านรู้จักท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านเนี่ยมีวิธีการพูดจานะฮะ คือการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมเจอท่านที่ดูไบหลายครั้งนะครับ เวลาท่านพูดท่านบอกจิรายุเธอต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยผมถามว่าถ้าเกิดชี้อย่างนี้จิรายุ เธอลองคิดอย่างนี้ดูสิคือเหมือนผู้ใหญ่คุยกับเด็ก คุณทักษิณก็เช่นเดียวกันก็เหมือนคุยกับคุณเฉลิมก็เป็นการพูดคุยธรรมดาคุณเฉลิมผมว่าอย่างนี้นะถ้าเกิดช่างภาพถ่ายเป๊ะท่านผู้ชมดูนะ มันก็เหมือนชี้หน้าด่ากันแต่ผมบอกได้เลยครับไม่มี การทำงานในด้านของรัฐบาลยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและผมเชื่อนะครับว่าเปิดสภาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเออหนึ่งสิงหาคมนี้ท่านผู้ชมครับจะเป็นการทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อพี่น้องประชาชน ฝ่ายค้านมีหน้าที่ด่าครับก็เป็นสิทธิของเขา ก่อนพักเบรกโฆษณาในคืนนี้ท่านผู้ชมครับผมได้รับจดหมายซองหนึ่งเป็นซองใหญ่เลยทีเดียวนะแกะมาแล้วก็ไม่รู้ท่านใดส่งมานะครับแต่ขอขอบพระคุณท่านนะครับท่านส่งมาแล้วท่านเขียนอย่างนี้ครับบอกว่า ท่านผู้ชมดูนะ ขอให้ช่วยเผยแพร่ทั้งหมดนี้เป็นรูปแบบนิทรรศการผลงานของพรรคเก่าแก่ในมุมมองของสื่อช่วยถ่ายสำเนาให้พรรคเก่าแก่ด้วย เก่าแก่นี่ผมไม่แน่ใจว่าท่านหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านะฮะ ก็ซีหลอกเอกสารมาเยอะเลยทีเดียว การ์ตูนจากหนังสือพิมพ์เดลินิวบ้างไทยรัฐบ้างนะฮะเริ่มละลายอีกแล้วถ้างั้นพี่ก็มาช่วยผมปั้นหน่อยดิโดใช้งานผมอยู่คนเดียว นะฮะก็คือเหมือนคนนี้เป็นคล้ายๆมหาจำลองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เหมือนปั้นน้ำเป็นตัวอ่าอันนี้หนึ่งนะฮะดูต่อมาครับ นะฮะ เผลอ เผลอทีไรเป็นตีเลขจิ้งจกกล่องหางนะฮะเหมือนไม่เออจิ้งจกสองหางขออภัยครับตามันไม่ค่อยดีนะตาจะชักยาวแล้วครับ ปลีกล้วยพญานาคนะฮะเผลอทีไรรอบบึ้งนี่พูดถึงภาคใต้เผลอแล้วงานไม่เดินแต่หัวล้านมีหนวดอย่างนี้ไม่รู้หน้าคุ้นๆนะฮะปปชคดีปรส นะฮะเผลอแล้วฟ้องโลกนะฮะเผลอแล้วออกอาการอันนี้ก็เป็นมุมสะท้อนนะฮะที่ท่านผู้ชมท่านนี้ส่งมาให้จริงๆเยอะมากเลยครับเยอะมากท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะฮะผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใครแต่ท่านตั้งใจมาก นะฮะอยู่นะ สลายประชาชนที่มาชุมนุมยุคมาร์กใช้กระสุนจริงนะครับสลายกลไกอำนาจรัฐประหารที่ยังชุมนุมยุคปูที่มองโกเลียนะฮะใช้ความจริง เข้าท่านะ เออขอบคุณนะครับท่านครับจริงๆมีเยอะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวนะผมหยิบเฉพาะบางอย่าง ที่พอจะสนุกสนานนะฮะ ดูนะฮะเด็กคนนี้ ผมเหมาะเป็นนายกที่สุดครับขนาดป๋ายังเชียร์ผม เดี๋ยวครับป๋าไปเชียร์ตอนไหน ป๋าบอกให้เลือกคนดีมาบริหารบ้านเมืองนะคนนี้ก็บอกว่าผมนี่ไงครับคนดีผมเป็นเด็กผมเป็นคนชอบดีเบตอ๋อดีเบต <laughs> นะฮะ ข้างล่างครับมาร์คต้องเรียนซ้ำม เจ็ด อีกปีหนึ่งแน่นอนอ้าวทำไมอ่ะวันๆไม่มีกระจายเรียนหนังสือเลยเอาแต่คิดฟุ้งซ่านเรื่องคนอื่น เขาจะเว้นวรรคหรือไม่เว้นวรรคเมื่อไหร่เขาจะกำหนดท่าทีให้ชัดเจนเออนะเขาท่านะฮะ นะฮะเอาเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านมากนะครับโอ้โหนี่ซีหลอกมาบัลล่มเลยท่านผู้ชมครับดูนะฮะ ใหญ่ดีฮะสะใจดี คดีหมิ่นสถาบัน อัยการสั่งไม่ฟ้องสนธิ โอ้โหอะไรเนี่ยผู้สูงศักดิ์นักวิชาการอาจารย์ม เจ็ด หลับกันเรียบร้อยคดีเดียวกัน อัยการสั่งไม่ฟ้องทักษิณ อัยการทำไม่ถูกต้องอัยการไม่รักชาตินะเออ เจ๋งเป้งดิ้งกันนะ